Yeah. Flexed up, diamonds dripping off my wristwatch. Ain't no shit talk. All my homies rockin' vat malls like a pit stop. Couple whips in my garage, but I ain't talking matchbox. Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการ ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองวันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะสำหรับ FC ฟอร์ด แอปเปิ้ล ในช่อง YouTube นั่นเองนะครับก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพี่จะได้ชมรถสวยๆนะมีรถให้ชมหลายคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นกระบะ Ranger หรือ Everest เนี่ยแต่งหล่อๆนั่นเลยนะครับเข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ อ่ะก็ฝากพี่ๆแฟนเพจนะที่ดูคลิปผมนะและอยากได้รถกระบะ Ranger ขับ 2 ขับ 4 Everest ขับ 2 ขับ 4 มีรุ่นย่อยให้เลือกเยอะแยะเลยนะอยากได้คันไหนก็ทักสอบถามผมได้นะครับ มีเบอร์โทร ID Line ด้านล่างคลิปนั่นเองนะพี่ๆก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดผมได้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะทักมาได้เลยนะครับคันนี้นะครับคันนี้รุ่นไหน เป็น Everest นะครับตัว Sport Package B นะครับคันนี้ค่าตัวรถอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะครับเป็นเขาเรียกว่าแต่งทรงวัยรุ่นดูไบนะพี่นะแต่งทรงวัยรุ่นดูไบหล่อๆเท่ๆเลยนะครับคันนี้สีขาวมุกนะครับเพิ่มสี 12,000นะครับพี่อันนี้สีพิเศษนะครับเพิ่มสี 12,000นะครับราคารถเปล่าๆอ่ะ1,585,000นะอันนี้ยังไม่รวมชุดแต่งแบบนี้นะพี่นะอันนี้คือชุดแต่งที่ลูกค้าเพิ่มบางส่วนนะครับเรามีโปรชุดแต่งบางส่วน ลูกค้าเพิ่มบางส่วนนั่นเองนะเรียกว่าครึ่งทางนะคนละครึ่งทางนั่นเองนะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างครับพี่ๆอันนี้ก็ มากระจังหน้าวิกเตอร์โครเมียมนะนี่รูปม้าโครเมียมเลยนะครับ มีกล้อง 360 องศานะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวแพ็กเกจได้ระบบความปลอดภัยนะครับครบเหมือนตัวรุ่นท็อปนะครับ กล้องรอบคันระบบเบรกอัตโนมัตินะครับกันรถออกนอกเลนนะครับเซ็นเซอร์ blind spot นะครับ เตือนกันชนด้านหน้าเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับเตือนกันชนด้านหลังเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับมีระบบ เบรกอัตโนมัติด้านหน้าได้ด้วยนะตัวนี้นะครับอยู่ กล้องด้านบนนะครับอันนั้นคือระบบ เบรกเวลาคนเดินตัดหน้ารถเรารถจะเบรกให้อัตโนมัตินะครับส่วนในส่วนของด้านไอตัวเรดาร์ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรถต่อรถนะครับพอขับรถอยู่รถคันหน้าหยุดรถเราหยุดตามรถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตาม Adaptive จับคู่กับระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับกระจังหน้าวิกเตอร์นะครับคันนี้ก็เป็นม้าโครเมียมมีกล้องรอบคันด้านในมีตะข่ายนะกันพวกของแข็งพวกเศษดินเศษหินเนี่ย อาจจะไปกระทบแผงแอร์ที่อยู่ด้านในนะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับพี่ๆนะครับก็ถือว่าชุดแต่งเราได้ความสวยนะครับได้ ป้องกันความเสียหายกับรถเราด้วยนะครับชุดแต่งวิกเตอร์ด้านล่างเป็น V2 นะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดนะตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดเลยนะแล้วก็ทำเป็นสีขาวมุกตัดสีดำเงานะก็เรียกว่าเป็นทรงหมีแพนด้านะขาวตัดดำนะกับทรงวัยรุ่นดูไบหล่อๆเท่ๆเลยนะคันนี้นะครับมีไฟตัดหมอก LED นะครับเป็นแสงสีขาวเราเลี้ยวตามล้อนะครับเลี้ยวตามล้อนะไฟตัดหมอกก็จะเลี้ยวตามล้อที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้านะครับ คืออย่างนี้ถ้ามันเป็นไฟ matrix LED ที่เป็นตัวขับ4ใช่ไหมครับพี่มันจะมีเลนไฟอยู่ในนี้เราขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไฟตัวนี้มันจะติดใช่ไหมครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างเวลาเราขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาในจุดมุมอับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นไฟ LED Multi Reflector เนี่ยมันจะเป็นไฟตัดหมอกที่เลี้ยวตามล้อเหมือนกันนะครับแต่จะใช้ไฟตัดหมอกช่วยนะครับพี่ตัวนี้ ก็เพิ่มแสงสว่าง เวลาเราขับเข้าซอกเข้าซอยนะครับพี่ก็จะเพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้าเราได้นะก็ถือว่า ได้ทั้งความสว่างนะครับแล้วก็ได้ทั้งระบบที่ช่วยเพิ่มแสงสว่างในเวลาขับกลางคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับขับเองเบรกเองตัวนี้นะครับกรณีถ้าพี่ขับไปไหนไปเชียงใหม่แล้วกันนะพี่นะขับเชียงใหม่ทางตรงยาวๆนะครับ ระบบตัวนี้นะครับเปิดระบบพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับรถจะขับเองอัตโนมัติเลยแต่เราต้องล็อกความเร็วก่อนนะครับพี่ว่าจะให้ความเร็วเท่าไหร่นะครับรถคันหน้าวิ่งเท่าไหร่นะเขาก็จะวิ่งตามรถคันหน้าในความเร็วที่รถคันหน้าเขาวิ่งนะพอรถคันหน้าเขาเบี่ยงออกไปแล้วปุ๊บรถเราก็จะวิ่งความเร็วอัตโนมัติที่เราล็อกไว้ตรงพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับก็ถือว่าเป็นระบบขับเองแล้วก็เบรกเองด้วยนะลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะครับพี่จับพวงมาลัยนะครับแล้วก็สายตามองถนนให้อย่างมีความปลอดภัยเราสามารถพักเท้าขาได้นะครับพักเท้าได้เวลาเราสมมติว่าลูกค้าขับรถประมาณสัก1,000 โลเงี้ยเราก็สามารถพักขาได้เลยให้ระบบ Adaptive เนี่ยมันทำงานโดยเองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับถือว่าช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ดีนะครับก็มีเฉพาะตัวที่เป็น Everest Sport Package Titanium ขับ2ขับ4 Wildtrak แล้วก็ตัวรุ่น Platinum นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ Multi Reflector C Clamp LED แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมไฟหน้าครบหมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็คันนี้ก็เป็นไฟเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับเปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็มีนี่ตัวนี้ครอบไฟหน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยเป็นคำว่า Everest นะครับสีดำเงานะลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาก็โดยรวมแล้วด้านหน้าเนี่ยต้องบอกว่าอย่างหล่อเลยสำหรับทรงวัยรุ่นดูไบสำหรับ Everest Sport Package B คันนี้นะครับทีนี้เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์คันนี้ เครื่องยนต์ต้องบอกว่าคันนี้ใช้เป็นดีเซล 2.0 เทอร์โบนั่นเองนะครับ เป็นดีเซล Eco Blue นะ Eco Blue Euro 5 นะครับ คือ Euro 5 เนี่ยต้องมีการเติมสาร AdBlue นะครับนี่แล้วก็โอ้นี่โช้คฝากระโปรงคู่หน้าเลยนะ ใส่โช้คฝากระโปรงคู่หน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องไปใช้ไม้ค้ำแล้วนะตัวนี้นะ ตัวนี้ไม่ต้องไปใช้ไม้ค้ำแล้วนะครับเราใส่โช้คฝากระโปรงหน้าให้ลูกค้าเรียบร้อยเปิดปุ๊บก็เด้งขึ้นเลยนะครับทีนี้เครื่องยนต์เป็นดีเซล 2.0 เทอร์โบนะครับแรงม้า 170 แรงบิด 405 นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์ Eco Blue Euro 5 แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็ ช่วยในเรื่องของการลดเขม่าไอเสียลดกลิ่นน้ำมันลดควันต่างๆทำให้ชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยมันสะอาดแล้วก็สดชื่นนั่นเองนะครับอ่ะในส่วนของตัวด้านคนขับเนี่ยก็จะมีระบบของเหลวนะครับมีอะไรบ้างน้ำมันเบรก ของเราเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับพี่ Electronic Brake Booster นะ นี่ตัวนี้นะครับเป็น Electronic Brake Booster ที่เป็นเบรกไฟฟ้านะครับ ก็จะมีระบบ G Centering ก็คือตัวนี้จะมีสีบอกอยู่ทั้ง 4 สีเลยนะตัวนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าล้อทั้ง 4 ล้อจะมีตัวเซ็นเซอร์คอยควบคุมระบบเบรกของรถทั้ง 4 ล้อเลยนะตัวนี้ก็ ของเราเนี่ยจะมีระบบความปลอดภัยคือระบบเบรก ABS นะครับระบบเบรก EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ ESP นะครับระบบการรถพลิกคว่ำ ROM ระบบ HLA นะครับรถออกตัวบนทางลาดชันนะครับมีให้ครบเลยเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะก็ต้องใช้เป็นระบบเบรกไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยอันนี้ก็ต้องสำคัญด้วยเพราะว่ามันเป็นระบบเบรกอัตโนมัตินะครับต้องใช้เป็นเบรกที่มันเป็นไฟฟ้านั่นเองนะแล้วก็การปรับโหมดต่างๆขับ2เนี่ยจะมีอยู่4โหมดในการปรับนั่นเองนะครับก็ต้องใช้ระบบเบรกไฟฟ้าเนี่ยคอยควบคุมของตัวช่วงล่างรถนะครับคอยควบคุมระบบพวงมาลัยนะอันนี้ก็มีส่วนสำคัญด้วยนะครับก็เป็นไฟฟ้าทั้งคันเอาง่ายๆคือเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็น้ำยาฉีดกระจกก็อยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดนะแผ่นกรองอากาศ ท่อดูดอากาศก็อยู่โซนนี้นะครับก็คือโซนฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับ ลูกเทอร์โบ1ลูกนะครับเป็นเทอร์โบ1ลูกซิงเกิลเทอร์โบ170แรงม้า405แรงบิดนั่นเองนะครับ แผ่นโฟมครอบเครื่องนะครับก็อยู่ตรงนี้นะการลดการสั่นลดเสียงได้ลดการรั่วซึมของเหลวได้นะครับเป็นเรียกว่าเป็นเครื่อง 2.0 เทอร์โบนั่นเองนะครับ การรับประกันนะครับ5ปีไม่เกิน 150,000 โลนะครับเราเข้าศูนย์เช็คระยะทุกๆ1ปีหรือเลขไมล์ไม่เกิน 15,000 ระยะใดถึงก่อนก็เข้าศูนย์ได้เลยนะครับเราควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับเพื่อจะเช็คของเหลวและก็ระบบไฟต่างๆเพื่อไม่ให้รถเกิดความเสียหายได้นะลูกค้าบางท่านขับรถเดือนหนึ่งแทบไม่เคยเปิดฝากระโปรงเลยนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะพี่ผมแนะนำเลยนะให้เปิดฝากระโปรงคืออย่างน้อยสุดๆเลยนะ2อาทิตย์1ครั้งนะครับพี่เพื่อเช็คระบบพวกตีนหนูมีหนูแน่นอนครับพี่เราไปจอดตามบ้านเนี่ยหนูเยอะแน่นอนนะครับเช็ครอยตีนหนูมีหรือเปล่าเช็คระบบสายไฟว่ามีตรงไหนขาดรั่วบ้างนะเพราะว่าถ้าสายไฟขาดรั่วเนี่ยบางทีมันทำให้รถเกิดความเสียหายนะครับอาจจะทำให้ระบบไฟฟ้าอาจจะรวนได้นะครับที่เกิดเหตุรถไฟไหม้เนี่ยผมว่าระบบตัวนี้แหละนะครับอาจจะมีส่วนที่ทำให้รถเกิดเพลิงไหม้นะก็หมั่นตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์นะครับเราซื้อรถราคาเท่าไหร่1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะก็หมั่นตรวจเช็คหน่อยนะครับพี่ๆอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์เป็นแบบยางตัวนี้มีรัดข้อต่อด้วยนะครับพี่เราสามารถถอดมาเช็คได้นะว่าท่อของอินเตอร์ของเราเนี่ยมีการรั่วขาดตรงไหนบ้างนะมันจะเป็นกิ๊บล็อกนะครับพี่ตรงนี้เราสามารถถอดมาเช็คได้นะ ไดชาร์จหรือ alternator ตอนนี้ 250 แอมป์นะครับจับคู่กับแบตเตอรี่ที่เราเรียกว่า AGM นะก็ 12 โวลต์ 80 แอมป์นะครับ 800 CTA เลยนะครับผมเคยชาร์จมือถือ แล้วก็ชาร์จโน้ตบุ๊กในเวลาเดียวกันนะครับแบตเตอรี่ตัว AGM ตัวนี้เอาอยู่นะครับทำให้รอบรถไม่ตกด้วยไม่กระชากไฟรถด้วยแล้วก็ไม่กระชากไฟของตัวแบตเตอรี่ด้วยตัวนี้ถือว่าแบตเตอรี่ลูกใหญ่เลยเป็นแบบเจลนั่นเองนะวัตต์ค่อนข้างสูงนะครับการชาร์จแบตมือถือ ชาร์จไฟในรถเนี่ยมันค่อนข้างจะเสถียรมากๆเลยนะครับกล่องฟิวส์ติดกับแบตท่อแอร์นะฝั่งโซนที่อยู่โซนเย็นก็คือโซนนี้นะครับ คือท่อแอร์เนี่ยเราออกแบบไม่ให้ท่อแอร์มันติดกับตัวเครื่องยนต์จนเกินไปนะครับทำให้ลูกค้าฟอร์ดบ่นเลยว่ารถฟอร์ดแอร์เย็นมากนะการออกแบบเนี่ยถือว่าดูได้เลยนะครับเนี่ยเขาตีท่อแอร์มาเนี่ยไม่ให้มันติดกับเครื่องยนต์จนเกินไปที่เป็นโซนร้อนใช่ไหมครับเขาก็ต้องให้มันแบบห่างมากที่สุดนั่นเองนะครับกล่อง ECU นะครับลูกค้าถามผมเยอะว่าทำไมบางรุ่นมันมี3ปลั๊กนะครับบางรุ่นมี3ปลั๊กเพราะว่ามันมีระบบ 4A นะครับถ้ารุ่นไหนที่มีระบบขับ4นะแต่ไม่มี 4A ก็จะมีแค่2ปลั๊กเท่านั้นเองนะครับสังเกตได้ง่ายคือ Everest ที่มี3ปลั๊กก็คือรุ่น Platinum นะเพราะเขาจะมีระบบ 4A นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์ของ Everest Sport Package B คันนี้นะครับราคาก็ 1,585,000 บาทก็ถือว่าได้ระบบความปลอดภัยนะครบคันเลยนะครับพี่ไม่ต้องไปซื้อรุ่นท็อปก็ได้นะเอา Sport Package เนี่ยผมว่ารุ่นนี้ขายดีมากเลยนะครับพี่ขายดีมากๆเลยรุ่นนี้นะครับทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างใส่ซุ้มล้อแบบวิกเตอร์เป็นสีดำเงานะครับแบบหยัก4นิ้วนะครับคันนี้โหลด2นิ้วนะครับพี่ปรับเซ็ตโหลด2นิ้วนะครับใช้โช้คของรุ่น Queen Series นะครับโช้ค Queen นะรุ่นนี้รุ่นที่2นะครับพี่ตัวเริ่มต้นเขาจะเป็น monotube นะครับผมต้องอธิบายอย่างนี้คือโช้คของ Profender เนี่ยมันจะมี4รุ่นนะครับ monotube นะครับเปลี่ยนโช้คไม่เปลี่ยนสปริงนะเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนกันโคลงมี sub tank นะครับแต่ Queen Series เนี่ยเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงนะครับเปลี่ยนกันโคลงเปลี่ยนปีกนกนะครับไม่มี sub tank ด้านหน้าแต่โช้คเนี่ยปรับได้ถึง16ระดับนะครับแต่ถ้า OEM เนี่ยเป็นกระบอกโช้ค 2.5 มีการเปลี่ยนโช้คมีการเปลี่ยนสปริงปีกนกกันโคลง sub tank มีให้ครบแต่กระบอกจะใหญ่กว่า 2.5 ถ้าเป็นรุ่น OEM นั่นเองนะครับแล้วก็ 3 way เป็นโช้คตัวท็อปสุดสำหรับ Profender ที่สามารถปรับความนุ่มแข็งได้แล้วก็มีการปรับ High Speed Low Speed ได้คือรุ่นท็อปนั่นเองนะแต่คันนี้ใส่เป็นของ Queen Series คือรุ่นที่2นะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบแล้วกันนะครับชอบขับทางเรียบหรือออฟโรดนะครับผมจะมีเรียกว่าปรึกษาได้นะครับพี่ถ้าลูกค้าแบบว่าเน้นขับทางเรียบไม่ได้ไปลุยออฟโรดก็เอาแค่ Queen เนี่ยผมว่าจบแล้วนะครับถ้าลุยบ้างออฟโรดบ้างผมแนะนำเป็น OE 2.5 นั่นเองนะทีนี้ยาง Toyo AT3 นะ275 55 20 ก็เป็นยางเกรดนุ่มเงียบของโตโยนะครับก็จะมีทั้ง RT AT ลูกค้าก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ Mac Oasis ก้าน Y นะครับสีดำเงานะเป็นลายยอดฮิตเลยลายนี้นะครับลายเขาเรียกว่าลายโชว์เบรกนะเราใส่เบรกไฟฟ้าด้วยนะเป็นรุ่น Panamera นะครับรุ่น Panamera เป็นเบรก custom นะครับเป็นเบรก custom นะครับที่ต้องบอกว่านิยมใส่กับรถเอเวอเรสต์เลยตอนนี้นะครับจัดเซตสุลต่านนี่ต้องมีเบรกแน่นอนนะครับ 21Z เลยนะเป็นเบรกไฟฟ้า Panamera นะแล้วก็ทำปั๊มเป็นสีเขียวมะนาวแบบนี้นะครับจานหน้าเนี่ยเป็นจาน high carbon นะครับ410นะครับ ลูกสูบเบรก6ลูกของเดิมจานมัน303มิลนะแล้วเราก็มีดิสเบรก4 pot แต่ของไฟฟ้าเนี่ยจะมี6 pot จานเบรกใหญ่ขึ้นระบบเบรกรถเนี่ยมันก็จะเบรกได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมีระบบ Adaptive Cruise Control ขับเองเบรกเองนะเวลาเราเปิดระบบ Adaptive เนี่ยรถมันเบรกอัตโนมัติเนี่ย เบรกของเราเนี่ยที่มันมีการเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยจานเบรกมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยเบรกได้ smooth ขึ้นนั่นเองนะระยะเบรกก็จะสั้นลงด้วยนะครับแล้วบวกกับระบบ ABS EBD ESP นะครับ ROM HLA นะระบบความปลอดภัยเดิมของ Ford Everest เนี่ยเขามีดีอยู่แล้วนะเราเสริมเบรกไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องการเบรกรถให้ลูกค้าเนี่ย smooth นั่นเองนะครับก็มีแต่ดีกับดีนะลูกค้าก็ได้ความปลอดภัยได้ความสวยงามนะครับได้ความเท่ขับไปไหนก็มีแต่คนมองแน่นอนนะครับพี่แบบนี้หล่อๆเลยนะครับอ่ะด้านข้างคันนี้มีอะไรบ้างนะ ด้านข้างมีกล้องรอบคันนะเป็นแพ็กเกจนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ blind spot นะจุดเตือนมุมอับนะครับพี่เราขับรถอยู่เนี่ยรถมาด้านข้างเนี่ยเราสามารถรู้ได้เลยว่ามีรถมาด้านข้างเพราะว่าเขาจะมีไฟสีส้มกระพริบตรงกระจกมองข้างนั่นเองนะครับแล้วก็ไฟสองเท้านะครับตัวนี้ LED แสงสว่างมากเลยนะพี่เปิดรถกลางคืนเนี่ยเราสามารถเดินมาเปิดรถแล้วเรายังเห็นว่าอาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานอยู่ข้างๆรถเราเนี่ยเรายังสามารถเห็นได้นะพี่เพราะว่ามันมีไฟส่องเท้าให้เราตัวนี้ถือว่ารถฟอร์ดเนี่ยผมว่าระบบปลอดภัย สิ่งที่อำนวยความสะดวกเนี่ยดีมากเลยนะพี่ครบครันเลยนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยเรา wrap เป็นสีดำเงานะครับเรียกง่ายๆคือคันนี้ทรงหมีแพนด้านะขาวตัดดำนะครับหล่อๆเลยติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับกันสาดติดเรียบร้อยพร้อมส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้นะคันนี้ขึ้นสไลด์ตี 4นะครับไปส่งมอบลูกค้ากันนะผมก็ไม่ขอบอกจังหวัดละกันเพราะว่ามันเป็นกฎของเขานะบอกแค่เดี๋ยวไปส่งลูกค้าขึ้นสไลด์ตี 4แค่นี้พอนะพี่นะอ่ะโอเคนะครับกุญแจ keyless นะครับผม keyless ตัวนี้นะ ก็กุญแจเนี่ยเราสามารถอยู่ เปิดล็อกรถแบบอัตโนมัติได้กุญแจเราอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเราสามารถล็อกรถแบบนี้ได้นะครับพี่นี่เห็นป่ะกระจกพับแล้วเพราะว่าเราสัมผัสปลายนิ้วนะครับปลดล็อกรถสัมผัสปุ๊บ รถก็จะกางออกนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับด้านข้าง Everest Sport Package ด้านท้ายก็ใส่เบรกไฟฟ้า แล้วก็เพิ่มตัวนี้จะมีมอเตอร์เบรกมือหลังเพิ่มเข้ามานะครับพี่ตัวนี้นะครับเพิ่มมอเตอร์เบรกมือหลังไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาจานหน้า 410 จานหลัง 400 มิลนะทำไมจานหน้ามันใหญ่กว่านะครับมันมีที่มาที่ไปอยู่นะจานหน้าทำไมต้องใหญ่กว่าเพราะว่า1รถ1คันเนี่ย หรือว่ารถหลายๆค่ายเนี่ยเขาต้องทำจานหน้าให้มันใหญ่เพราะว่า รับน้ำหนักคนรับน้ำหนักผู้โดยสารรับน้ำหนักตัวรถรับน้ำหนักเครื่องยนต์นะครับแรงโน้มถ่วงในการเบรกรถเนี่ย1คันเนี่ยน้ำหนักมันจะไปลงอยู่ที่ด้านหน้านะครับเขาก็เลยต้องทำจานหน้าให้มันใหญ่กว่าจานหลังเพื่อการเบรกรถที่มัน smooth ขึ้นนั่นเองนะครับถ้าทำจานหลังใหญ่จานหน้าเล็ก รถเอาไม่อยู่แน่นอนครับพี่รถแหกแน่นอนนะเขาต้องทำจานหน้าให้มันใหญ่กว่าจานหลังนั่นเองครับจานหน้า 410 6 pot จานหลัง 400 มิล 4 pot นะครับก็คือเบรกไฟฟ้าพานาเมล่ารุ่นนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เสริมน็อตเลด้วยนะครับพี่เป็นสีดำแบบนี้นะก็คือจัดเซ็ตสุลต่านวัยรุ่นดูไบแล้วก็ hub เนี่ยทำเป็นสีดำด้านแบบนี้นั่นเองนะครับก็ความสวยงามนี่ผมว่า 100% ให้แบบเต็มร้อยเลยนะครับช่วงล่าง Ford Everest นะครับมีวัดลิงก์นะครับวัดลิงก์เนี่ยก็ถ้าลูกค้าใช้ Ford Everest อยู่ก็สามารถก้มดูใต้เพลาได้นะมันจะมีเหมือนเหล็กสองข้างซ้ายขวาครับพี่เป็นเหมือนกล้ามนะกล้ามเวลาเราขับความเร็วเข้าโค้ง 120 เนี่ยเข้าโค้งปุ๊บรถเอียงฝั่งขวากล้ามด้านซ้ายก็ดึงมานะครับเอียงด้านซ้ายกล้ามด้านขวาก็ดึงมาเพื่อให้รถเนี่ยมันมีการสมส่วนในการ ไม่โยกไม่โยนนะครับแล้วก็ลดการสั่นช่วงล่างได้แล้วก็เราขับแบบนิ่งมากครับพี่ผมเคยไปส่งรถลูกค้าขับรถด้วยความเร็วประมาณ100นะแล้วก็เลี้ยวโค้งนะโอ้โหรถฟอร์ดหนึบมากนิ่มมากครับพี่อันนี้ confirm เลยนะครับประมาณนี้ครับพี่ช่วงล่างนะครับแล้วก็โช้คก็เป็นหน้าเป็น mono หลังเป็น piggyback นะ piggyback ก็จะมีการเปลี่ยนโช้คสปริง sub tank มีเพิ่มให้ปรับได้ถึง8ระดับเลยนะทั้งหน้าแล้วก็หลังนั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของด้านท้ายเราเสริมท่อ HKS นะครับออกคู่ไปข้าง เสียงเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเสียงนุ่มมากครับพี่เสียงนี้นุ่มมากนะเสียงไพเราะเสนาะหูเสียงนุ่มๆเลยนะเป็นของ HKS นะครับออกคู่ไปข้างนะครับก็ เซตสุลต่านต้องมีท่อนะถึงจะได้หล่อลงตัวนะครับพี่แล้วก็ชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันนะครับ wrap ไฟหน้าเป็นโคมแล้วเป็น charcoal แล้วก็ไฟท้ายเป็น charcoal แล้วก็ไฟท้ายแบบ Full LED ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายให้ครบจบเลยนะครับของ Everest Sport หล่อเลยคันนี้นะครับแล้วก็ภายในนะครับ ภายในก็เปิดมาหน่อยนะให้ดูหน่อยว่ามันมีความกว้างแค่ไหนนะครับภายในก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าอันนี้คืออุปกรณ์เดิมที่เราแต่งให้ลูกค้าโช้คเดิมเบรกเดิมนะครับท่อเดิมเราให้ลูกค้ากลับคืนหมดเลยนะเราไม่เก็บไว้นะเราก็ไม่รู้เก็บไว้ทำอะไรนะให้ลูกค้าเก็บไว้เผื่ออนาคตลูกค้าจะขายรถต่อไปนะอาจจะมีอุปกรณ์เดิมของเดิมเนี่ยติดรถไว้นะครับเผื่อถ้าเราหาอย่างเช่นเราชั่งกิโล ตัวโช้คเดิมไปแล้วเนี่ยถ้าอนาคตเราหาโช้คเดิมเนี่ยมันราคาสูงนะพี่ต้องเบิกแท้อย่างเดียวนะครับหรือหาตามขับฟอร์ดใช่ไหมอันนี้เราเก็บไว้นะผมแนะนำให้เก็บไว้นะครับพี่นะครับอย่าไปชั่งกิโลขายนะว่ามันถ้าขายปุ๊บนี่มันโอ้โหพอเราจะหาของแท้มาใส่เนี่ยมันหายากนะครับพี่นะครับ ก็เก็บไว้นะครับพี่เก็บไว้นะครับภายในหน่อยว่ามีภายในมี option อะไรกันบ้างสำหรับ Everest Package Sport คันนี้นะครับ ผมก็นั่งอยู่บนรถลูกค้าแล้วนะครับคันนี้ก็ ต้องบอกว่าเป็น Sport Package นะครับ พวงมาลัยนี่เบามากเลยครับพี่เนี่ย มือเดียวก็เลี้ยวได้นะเบามากนะครับคุณผู้หญิงขับได้ครับเบามากคุณผู้หญิงขับได้แล้วก็ในส่วนของเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง8ทิศทางนะครับตัวนี้ เบาะปรับ8ทิศทางนะครับในส่วนของพวงมาลัยมี option อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทีละจุดเลยนะครับว่าลูกค้าจำเป็นต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ ในส่วนหน้าจอนะครับคนขับนะครับเราต้องดูว่าเราต้องเช็คอะไรบ้างนะครับก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะมี ระบบที่เราต้องเช็คก็คือในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยด้านขวานะครับเราจะเช็คดูคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ตัว น้ำยา AdBlue นะครับจะหมดอีกกี่กิโลเราก็ดูได้เลยนะครับพี่ตัวนี้นะครับ ดูกดเข้าไป3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็มาเช็คที่หน้าจอนะครับ เราหาโหมดที่เขียนว่าโหมดซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับก็คือการเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่องนะฮะอันนี้คือคุณผู้หญิงที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดเนี่ยตัวเนี้ยไม่ต้องมาทำอย่างนั้นแล้วนะครับตัวนี้ใช้ตัวนี้อย่างเดียวครับพี่ดูจากหน้าจออย่างเดียวนะครับ เป็นระบบ Oil Light นะฮะในการเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่องอันนี้คือรถใหม่ป้ายแดงก็ยังอยู่ที่ 100% นะเขาจะลดตั้งแต่100ไปถึง0นะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับลูกค้าวิ่งไปกี่กิโลก็สามารถเช็คจากดูหน้าจอได้นะแล้วก็เช็คของตัวน้ำยา AdBlue นะครับ ก็จะดูว่า AdBlue เราเนี่ยอีกกี่กิโลถึงเราต้องเติมอีก1ครั้งนะครับก็ดูได้จากหน้าจอเหมือนกันนะครับนี่นะ AdBlue ระยะทาง 11,000 กิโลนะที่เราต้องเติม AdBlue อีกหนึ่งรอบ เท่ากับว่าเราเข้าศูนย์เช็คระยะ รอบแรกเนี่ย 15,000 โลของตัวรถเนี่ยก็เอามาเช็ค AdBlue ทีเดียวได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้ามาทีเดียวได้ทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายสาร AdBlue ได้เลยนะตัวนี้นะครับพวงมาลัยด้านซ้ายมีอะไรบ้างครับ ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับที่เรารู้จักกันว่าระบบขับเองเบรกเองนะ Lane Keeping จะทำงานความเร็วที่ 65 ขึ้นไปนะครับพี่ระบบรถเนี่ยจะควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะครับการรถออกนอกเลน แล้วก็ระบบ Limit Speed การจำกัดความเร็วนะนึกภาพเราขับบนทางด่วนเราไม่อยากให้ความเร็วรถเรามันเกินนะแล้วก็ตัวนี้ได้กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เซตความเร็วนะครับเนี่ยตัวเลขหน้าจอก็แสดงผลแล้วนะเป็นตัวเลขสีเขียวนะครับพี่แสดงว่ารถเราเนี่ย จะล็อกไปเท่าไหร่นะพี่จำกัดเท่าไหร่ก็สามารถใช้ได้เลยตัวนี้นะครับแล้วก็ระบบ Adaptive ตัวนี้นะครับก็สามารถตั้งค่าความเร็วได้นะตัวนี้นะครับเรียกว่าระบบขับเองเบรกเองก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เซตความเร็วได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเราสามารถขับทางไกลเนี่ย เราสามารถพักขาได้พักเท้าได้นะช่วยเหลือผู้ขี่ให้เราสะดวกสบายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็การตั้งความห่างรถคันหน้าก็ดูจากหน้าจอได้นะตัวนี้นะแล้วก็สามารถตั้งค่าความห่างได้ถึง 4 ระดับเลยนะครับพี่ ตัวนี้ก็จะใช้ พร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเมื่อเราตั้ง Adaptive ปุ๊บเนี่ยระบบหน้าจอเนี่ยเขาจะแสดงให้เราเนี่ยตั้งว่าเราจะตั้งความห่างรถคันหน้ากี่ขีดนะตัวนี้นะครับ1ขีด4ขีด3ขีด2ขีดนั่นเองนะครับ หน้าจอคนขับก็ 8 นิ้วครับพี่ซ้ายก็คือวัดความร้อนความเย็นอุณหภูมิน้ำขวาก็วัดน้ำมันในถังว่ามีกี่ขีดวิ่งกี่กิโลนั่นเองนะครับ หน้าจอ Sync 12 นิ้วต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับพี่สามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับ คือโหมดระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เนี่ย ตอนที่เรารับรถเนี่ย ทางศูนย์ฟอร์ดเขาจะเปิดระบบให้เราหมดเลยนะฮะถ้าลูกค้าไม่ชอบโหมดตรงไหนนะเราสามารถเลื่อนปิดได้นะครับเนี่ยเราสามารถเลื่อนปิดระบบได้นะครับก็มาดูว่าเราไม่ชอบโหมดไหนนะครับ ลูกค้าก็สามารถมาเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็เลือกได้เลยนะครับ โหมดแอปพลิเคชันต่างๆ วิทยุโทรศัพท์สื่อ Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถเชื่อมต่อได้เล่นต่อได้แบบผ่านระบบบลูทูธไร้สายได้เลยนะกล้องรอบคันก็สามารถดูรอบคันได้นะครับ ทีนี้การตั้งค่าแอร์นะครับ ปรับแยกซ้ายขวาเลยนะ อันนี้คือเราสามารถปรับให้มันแยกซ้ายขวาได้นะครับสมมติว่าเราไปกับแฟนเราแฟนเราชอบอุณหภูมิร้อน เราชอบอุณหภูมิเย็นนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าของใครของมันไปเลยนะครับ พี่นะตัวนี้เราก็แยก ฝั่งใครฝั่งมันได้นะ โดยที่ไม่ต้องมาทะเลาะกันนะ อันนี้ก็สามารถตั้งของใครของมันได้เลยนะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับ ที่ชาร์จ wireless นะครับนี่อยู่ด้านล่าง USB Type C นะสามารถชาร์จแบตมือถือแบบ USB ก็ได้ Type C ก็ได้นั่นเองนะเกียร์ออโต้แบบ 6 speed นะครับพี่สามารถใช้เป็นเกียร์ manual ได้นะครับตัวนี้นะใช้เป็นเกียร์ manual แล้วก็ select shift ถึง 6 speed ได้เลยนะตัวนี้บวกลบที่หัวเกียร์นะครับเบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับระบบ ปิดเซ็นเซอร์รอบคันนะครับระบบ auto start stop นะครับปรับโหมดการขับขี่ระบบ traction control เป็นระบบการเรียกว่าการลดท้ายสะบัดแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ทีนี้ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็ไม่มีอะไรนะเป็นเรียกว่าเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับภายในก็จะเป็นสีดำด้านบนก็จะเป็นออกสีเบจหน่อยนะสำหรับตัว Everest Sport Package B นั่นเองนะครับถ้าสนใจก็ทักมาที่ Ford Apple ได้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับดูคลิปผมนี้นะและอยากได้ Everest Sport Package คันนี้ค่าตัว 1,585,000 บาทนะครับก็แต่งวัยรุ่นดูไบแบบนี้มีโปรชุดแต่งให้นะครับลูกค้าเพิ่มชุดแต่งบางส่วน ผมมีโปรชุดแต่งให้นะแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะครับลูกค้าอยู่ที่ไหนสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ผมส่งรถถึงบ้านให้เลยนะครับทุกอาชีพก็จัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Ford Apple ด้วยนะครับพี่ๆจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะจะได้มีรถสวยๆให้ชมในทุกๆวันนะครับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ